หัวหัวบีทีสอง
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
เอาสาม
ยาวแล้ว
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ยาว ห้องห้องเห็ดไอ้ห้องเพชร
ถ้าเอ็งรู้ว่า ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้
พี่ยาว
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาวเนี่ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ